คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า Instagram เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนอีเมลให้กับบัญชี IG ของเรากันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการเปลี่ยนเมล อาจจะเป็นเพราะว่าไม่สามารถที่จะเข้าสู่เมลตัวเดิมได้แล้ว เราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนเมลใหม่ให้กับบัญชี IG ของเรากันนะคะ อย่างแรกให้เข้ามาที่แอป IG ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ในส่วนของหน้าแก้ไขโปรไฟล์ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ให้เรามาเลือกที่การตั้งค่า มาเลือกที่บัญชีค่ะ ต่อมาให้เรามาเลือกที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล หมายเลขโทรศัพท์ เพศ หรือว่าวันเกิด เราต้องการที่จะเปลี่ยนอีเมลใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ เราก็มาลบเมลเก่าแล้วก็เพิ่มเมลใหม่ได้เลยนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเมลเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาที่เครื่องหมายถูกในส่วนตรงนี้ค่ะ ในส่วนตรงนี้ระบบก็จะให้เราไปเช็คเมลที่เราเปลี่ยนปัจจุบันนะคะ แล้วก็ยืนยันเมลของเราอะค่ะ เพื่อที่จะให้การเปลี่ยนอีเมลในแอป IG ของเราถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ ก็ให้เรามาเลือกที่ตกลง ตอนนี้ระบบยังขึ้นยืนยันอยู่ใช่ไหมคะ ให้เราไปที่เมลที่ระบบเขาได้ส่งไปนะคะ ที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าอีเมลของเรา ให้เรามาเลือก Confirm Email Address ตรงนี้นะคะ เลือกตกลงค่ะ เท่านี้ค่ะ ระบบก็เปลี่ยนอีเมลใหม่ให้กับบัญชี IG ของเราได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ IT น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ